สวัสดีเจตนาพระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงเรื่องเจตนาเจตนานี่คือมันออกมาจากใจใจของเรามีความคิดอย่างไรเก็บอย่างไรไว้เอาอะไรไว้มันก็จะแสดงออกมาเมื่อแสดงออกมาก็กลายเป็นเจตนา เพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งใดที่เหลือวิสัยเช่นอย่างในวินัยของพระถ้าไม่มีเจตนาก็ไม่เป็นอบติถ้ามีเจตนาจึงจะเป็นอบตบอย่างนี้เพราะฉะนั้นเจตนาตัวนี้จะเป็นบุญก็คือเจตนาตัวนี้จะเป็นบาปก็คือเจตนาตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวเจตนาจึงเป็นตัวต้นเมื่อเป็นตัวต้นจึงเป็นตัวที่จะจำเป็นที่จะต้องพยายามที่จะฝึกฝนหรือว่าพยายามที่จะทำให้เจตนานี้เกิดมีการเจตนาที่ไม่ผิดหรือเจตนาที่ให้ร้ายอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์จะได้ทรงแสดงธรรมะพระองค์จึงได้แสดงถึงเรื่องจิตใจเมื่อแสดงถึงเรื่องจิตใจก็คือแสดงถึงเรื่องสมาธิเพราะว่าสมาธินั้นเป็นที่ผิดพลังจิตเมื่อผิดพลังจิตแล้วก็คือจิตอันเดิมนี่แหละคือตัวต้นของการเจตนานี่แหละเรา บริกรรมพุทโธพุทโธมันก็คือตัวต้นของตัวเจตนาเพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลผู้เทกมารู้หนทางที่ว่าพระพุทธเจ้าได้แนะนำถึงเรื่องอาการปฏิบัติสมาธิแล้วเราก็ปฏิบัติตามเมื่อปฏิบัติตามแล้วสมาธินี่ผิดพลังกิตพลังกิตก็จะ กลายเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างจริงเพราะว่าพลังจิตนี่จะมาทำให้จิตของเราเนี่ยมีความสะอาดหรือเรียกว่าบริสุทธิ์ที่จิตท่อเราไม่บริสุทธิ์นี่มันเต็มไปด้วยอาสวะกิลเลสต,ต่างๆนานา,นามีอยู่มากมาย ราคะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลงความผูกพันวายความอาฆาตความจองเวนสารพัดเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาจากจิตนี้เป็นปฐมเพราะฉะนั้นจะแก้สิ่งต่างๆจึงจำเป็นที่จะต้องมาแก้ที่จิตเมื่อทำสมาธิแล้วก็ถือว่าเป็นการมาแก้ที่จิตเพื่อที่จะให้จิตเนี่ย มีเจตนาที่ไม่ไปเป็นบาปเป็นอกุศลอย่างไรก็ตามการที่จะมาปฏิบัติแก้หรือว่ามาปฏิบัติเรื่องสมาธินี่คนทั้งหลายก็ไม่ค่อยอยากจะทำกันเมื่อไม่อยากจะทำกันมันก็เลยมีแต่จะเพิ่มพุนตัวเจตนาตัวเนี้ให้ไร้กาดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ก,กากระทั่งถึงจุดแตกหักมันก็เกิดการลำบากทั้งครอบครัวเกิดความลำบากทั้งสังคมเกิดความลำบากทั้งประเทศชาติเกิดความลำบากทั้งโลกก็เพราะตัวเจตนาเนี่เมื่อบุคคลได้พากันมาสร้างสมาธิให้แล้วเนี่ยก็จะมาทำความสะอาดให้แก่ตัวเจตนาตัวนี้ มันเป็นอัตโนมัติคือการทําสมาธินี่เราไม่ต้องไปปัดไปกวาดเราไม่ต้องไปเอาน้ำมาล้างหรือไม่ต้องไปเช็ดไปถูแต่ว่าเมื่อเราทําสมาธิแล้วพลังจิตเกิดขึ้นแล้วพลังจิตอันนี้จะมาทําความสะอาดให้แก่จิตเองเป็นอัตโนมัติจึงมีอยู่ว่าให้เจริญ ก็เรียกว่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพาวิโตพระูลีกโตจเจริญให้มากกระทำให้มากมัดเนี่ยควรจเจริญให้มากอริยสัจมีอยู่สีข้อข้อที่หนึ่งคือตัวทุกข์นั่นให้กำหนดรู้สมมติไทยให้กำหนดละนิโรธให้ทําให้แจ้งมัดควรจเจริญให้มาก เมื่อเป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าก็แนะนำมาให้ทำสมาาสมาธินี้ให้มากเมื่อทำสมาสมาธิได้แล้วนี่สมาธิมันไม่ผิดเป็นสมาธิที่ถูกต้องเมื่อเป็นเช่นนั้นก็สามารถที่จะมาขัดเกลาตัวเจตนาของเรานี่มันไม่ใช่แต่ของเราอย่างเดียวในเพื่อนมนุษย์ด้วยทุกคนทุกคนในหล,หลายๆคน ในเป็นหมู่มากขึ้นจางคนจางมีสมาธิก็มีเครื่องขขดเก่าจิตใจทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดการอภัยกันขึ้นมาได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ต้องผูกพยาญชาอาค่าจองเวรกันทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เกิดความสุขสบายสุขสบายทั้งครอบครัวสุขสบายทั้งสังคมสุขสบายทั้งประเทศชาติสุขสบายทั้งโลก เพราะฉะนั้นก็จำเป็นอยู่เองที่เราจะต้องแสวงหาในการที่จะทำสมาธิเพื่อที่จะทำให้ตัวเจตนาตัวนี้ให้ไม่เกิดความเขาสะอาดขึ้นเป็นอัตโนมัติแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ยากที่คนจะมาสร้างสมาธิให้แก่ตนเป็นสิ่งที่ง่ายมากใครๆก็ทำได้แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องมี ผู้แนะนำสั่งสอนและจำเป็นที่จะต้องมีเพื่อนกัิยานามิตรในการที่จะทำสมาธินี้ให้ก้าวหน้าต่อไปสวัสดีสาธุ